สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง โกต๋องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดู ทีมงานป่าเล็กนะครับ เป็นทีมงานวิชาญนะครับ ทีมนี้จะใช้แต่วิชาญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลงแท็กคู่นะครับ ลงแท็กคู่ เดี๋ยวรอถ่ายข้าวสักครู่นะครับ อยู่สังกัดทีมงานซุ้มนายฮ้อยนะครับ ข้าวก็จะ ไม่หนานะครับ มาดูลีลาการเกี่ยวนะครับ แต่ละคันนี่คือสุดจัดนะครับ เจอข้าวบางๆ กินนิ่มๆนะครับ กินนิ่มๆเลย ก็โซนนี้ข้าวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สวัสดีครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอวิ่งสวยๆ เดี๋ยว อัปเดตให้ชม อันนี้คือชม พอหอมปากหอมคอกันก่อนนะครับ ก็ถ้าใครเคยเห็นฝีไม้ลายมือการเกี่ยวก็ ต้องบอกเลยว่าทีมงานนี้ไม่แพ้ใครนะครับ ไม่แพ้ใครแน่นอน แต่ข้าวนี่คือเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ แต่จริงๆแล้วมันเหมาะกับการเอาไปอบเอาไป เข้าโรงสีนะ ได้ยินแว่วๆว่าปีนี้ทีมงานนี้น่าจะมา7 คันนะครับ มาจากสุพรรณบุรีนะมาทุกปี ถ้าเกี่ยวไม่ดีจริงน่าจะงานไม่เยอะขนาดนี้นะ พอดูการส่งข้าวก็ เต็มลำนะครับ เต็มลำ อ่ะ คลิปนี้ถือว่าเป็น เริ่มต้นฤดูของเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ก็ถ้าถามว่านาปีบุรีรัมย์ข้าวเกี่ยวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้น่าจะเกี่ยวไปประมาณแค่ 1% ครับ ข้าวทั้งหมดน่าจะเหลือ 99% เลยนะ เดี๋ยว อันนี้คือข้าวเขาจะไม่ค่อยไหลเลยนะเดี๋ยวจะให้ดู ท่อส่งข้าวด้านบนนะ อ่ะ พอประเดิมพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ ฟางพุ่งดีมากเลยพี่น้อง ใครที่ยังไม่ลงมาภาคอีสานนะครับต้องบอกเลยว่าถ้ามาตอนนี้ยังทันนะครับ ข้าวเพิ่งจะเกี่ยวได้แค่ประมาณ 1% แค่นั้นนะครับข้าวยังเหลือเยอะมาก ข้าวมีไหมเนี่ยเหมือนจะมีแต่หญ้าเลยเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ